bitcoin ในวันนี้ drop ตัวลงกว่า 3%ครับร่วงสู่ 107,000 ดอลลาร์ หลังจากที่ไม่สามารถเบรกทะลุผ่าน high ล่าสุดไปได้ เกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นครับทำให้ราคา confirm ปิดหลุด trend line ของ Triangle ครับ ซึ่ง Target เนี่ยอาจจะ drop ตัวลงได้ถึง 106,000 ดอลลาร์ครับ นอกเหนือจากสัญญาณการอ่อนแรงของเทคนิคแล้วเนี่ยยังมีสัญญาณการอ่อนแรงจากแรงซื้อของเหล่าสถาบัน ETF ด้วยครับที่มีแรงซื้อที่ลดลง แต่ว่า bitcoin ในภาพใหญ่แล้วเนี่ยนะครับข้อมูลเปิดเผยว่าเกือบ1ใน 3 ของ bitcoin นะครับถูกถือครองด้วยองค์กรขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับ ETF และก็บริษัทเอกชนขนาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการถือครองมากกว่า 660,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 30%ของอุปทานทั้งหมดในระบบครับในวันนี้เนี่ยครับผมจะมาเจาะลึกให้ฟังกันครับว่าการที่ราคา bitcoin drop ตัวลงในครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่การพักฐานหรือจะร่วงหนักกันแน่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกพร้อมๆกันครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ 12 มิถุนายนและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับการร่วงลงของ bitcoin ในวันนี้เพื่อนๆมองเป็นเพียงแค่การพักฐานหรือการร่วงจริงกันแน่อยากให้ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังกันครับว่าทิศทางของ bitcoin ต่อจากนี้เนี่ยผมมองยังไงเดี๋ยวเราจะมาจับเทรนด์นี้ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันครับและใครที่มารับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ ซัพพอร์ต YouTube Member ของผมนะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดประจำสัปดาห์นะครับการอัปเดตตลาดประจำสัปดาห์แผนในการเทรดและก็พอร์ตการลงทุนของผมนะครับอัปเดตให้สำหรับ Member YouTube เท่านั้นกดสมัครหน้าช่องได้เลยนะครับตกเพียงแค่วันละ20 บาทเป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆครับเรามาอัปเดตในฝั่งของภาพรวมของข่าวกันก่อนเลยกันนะครับซึ่งตอนนี้ในข้อมูลเปิดเผยว่าเกือบ1ใน 3 ของ Bitcoin นะครับที่หมุนเวียนในตลาดเนี่ยถูกถือครองด้วยองค์กรขนาดใหญ่นะครับก็รวมไปถึงรัฐบาลกองทุน ETF และก็บริษัทมหาชนนะครับคิดเป็นมูลค่าราวๆประมาณ 668,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 30.9% ของอุปทาน Bitcoin ทั้งหมดในระบบนะครับซึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าปริมาณ Bitcoin ถูกสะสมด้วยองค์กรขนาดใหญ่และเติบโตเพิ่มมากขึ้นกว่า 924% แล้วนั่นเองครับและก็ข้อมูลเนี่ยบ่งชี้ว่านะครับ Bitcoin เนี่ยกำลังได้รับการยอมรับในฐานะสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์สำหรับการเก็บรักษามูลค่าในระยะยาวแทนที่จะเป็นเพียงแค่เครื่องมือการเก็งกำไรในภาพระยะสั้นเหมือนอย่างในอดีตนั่นเองครับฉะนั้นแล้วการที่ Bitcoin ผันผวนในภาพ short term เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมองเป็นการสะสมเพิ่มมูลค่าในภาพระยะยาวซะมากกว่าซึ่งการ drop ตัวลงของ Bitcoin ในภาพ short term ในวันนี้เนี่ยในฝั่งของข่าวเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ได้คาดการณ์ว่าเนี่ยอาจจะเป็นมาจากการที่นักลงทุนเนี่ยไม่พอใจกับข้อเท็จจริงในเรื่องของภาษีสหรัฐนะครับจากจีนเนี่ยที่มีการเพิ่มขึ้นจาก 30% เป็น 55% นั่นเองครับทำให้นะครับในแง่มุมของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมองว่ายังไม่ใช่เรื่องดีนั่นเองครับและก็นักวิเคราะห์ได้มองว่านะครับยังมีสภาพคล่องที่ประมาณช่วง 102,000 ดอลลาร์เนี่ยซึ่งจะเป็นในฝั่งของโซนสำคัญมากๆนี่อาจจะเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นไปก็ได้นะครับและก็สิ่งสำคัญเลยคือ 100,000 เหรียญนะครับเป็นแนวรับทางจิตวิทยาที่จะส่งผลต่อทิศทางของ Bitcoin ต่อจากนั้นเช่นหากราคามีการ drop ตัวลงมาแล้วมีแรงซื้อ จะทำให้แสนเหรียญเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญและผลักดันราคาให้ไปต่อได้ ซึ่งเราจะเห็นว่าในฝั่งของ trend line ของแสนเหรียญเนี่ยครับก็จะเป็น trend line ฝั่งขาขึ้น และก็เป็น trend line แนวรับสำคัญในฝั่งของแนวนอนด้วยที่ไม่ขลุดไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์เกิดขึ้นกลายเป็นการ drop ตัวเป็นขาลง หรือโมเมนตัมฝั่งขาลงเข้ามามีบทบาทมากขึ้นหลังจากนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งล่าสุดในวันนี้นะเหมือนที่ผมได้บอกไปว่าการที่ Bitcoin เนี่ยมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น แล้วก็แรงซื้อจากเหล่าสถาบันเนี่ยก็ลดลงด้วยนะครับจากประมาณช่วง 300M 400M เหลือเพียงแค่ประมาณ 160 million เท่านั้นครับแต่ว่าในฝั่งของ Ethereum เนี่ยก็คงยังเยอะต่อเนื่องเลยนะครับก็น่าจับตามากๆครับสำหรับ Ethereum ครับซึ่งล่าสุดในฝั่งของภาวะอารมณ์ครับ Fear and Greed Index ยังคงอยู่ในภาวะที่มีความโลภอยู่นะครับแต่ก็ drop ตัวลงจาก 65 ลงมาเหลือประมาณ 61 ครับซึ่งผมมองว่าในช่วงวันพรุ่งนี้อะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะมีการ drop ตัวลงเข้าสู่ภาวะปกติได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็กำลังทิ้งดิ่งลงมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมแอบมองว่านะครับหาก Bitcoin ยังไม่หลุด low ล่าสุดใครที่มีของอยู่นะครับก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็แค่ run ต่อไปหลุดก็แค่ออกมา wait and see ใช้ตรงนี้เนี่ยก็หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะต้องออกมา wait and see ก่อนสำหรับคนที่มีของนะครับแต่สำหรับผมเองนะครับผมแอบรอนะครับในการ break high เกิดขึ้นนะครับก็ต่อรองราคาเยอะไปหน่อย อันนี้ผมไม่ได้กดเทรดก็มีเพียงแค่เพื่อนๆใน Discord นะที่เขากดเทรดกันไปนะผมไม่ได้กด ผมก็ไปออกกำลังกายด้วยนะครับก็เลยไม่ได้มาโฟกัส แล้วก็ผมแอบต่อรองราคาเยอะไปหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ชอบตั้ง stop loss ไกลๆนะครับผมก็จะต่อรองราคาแถวๆประมาณนี้ครับขอแค่ break high นะผมก็ว่าจะกดเทรดแล้วนะเพราะว่าผมจะ SL ที่ all time high ไปนะครับก็จะเทรดประมาณนี้ ทีนี้ผมจะมายิบย่อยให้ดูนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย drop ตัวลงนะครับเราจะเห็นได้ว่าราคา Bitcoin เนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบของ Triangle นะครับมีการทำ high ที่ลดลงต่ำลง แต่ว่าประเด็นก็คือนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีแท่งแท่งหนึ่งดีดตัวขึ้นมานะครับเหมือนจะเต็มแท่งแล้วแต่สุดท้ายพอปิดแท่งใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดแรงเทขายเกิดขึ้น และเป็นการ confirm นะครับสัญญาณ bearish divergence นั่นเอง หรือการขัดแย้งกันระหว่างราคากับโมเมนตัมทำให้ราคาเนี่ยเกิดการ drop ตัวลงนะครับและก็ในฝั่งของ MACD นะครับเริ่มมีการปรับตัวลดต่ำลงต่ำกว่าศูนย์หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอเกิดสัญญาณ bearish divergence ปุ๊บเนี่ยครับเพื่อนๆเกิดณโซนแนวต้านสำคัญนะครับเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะเพื่อนๆแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ย confirm การหลุด pattern ของ triangle ซึ่ง triangle เนี่ยนะครับก็เป็นสามเหลี่ยมในการเลือกทางนะครับประมาณนี้นะครับก็ target เนี่ยก็วัดจากที่ขอบบนของธงนะครับมาที่ขอบล่างของธงนะครับผมก็จะวัด target ประมาณนี้นะครับซึ่ง target เนี่ยจะ drop ตัวลงได้ถึงประมาณช่วง 106,700 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็ต้องบอกว่าใกล้ถึง target ของเขาแล้วนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่ถือของมาก่อนอันนี้ก็ระมัดระวังในการขึ้นไป pullback ของราคาได้นะครับฉะนั้นแล้วใครที่เทรดในการเก็งกำไร ตรงนี้อาจจะเป็นจุดในการ TP ของเพื่อนนั่นเองนะครับในภาพ short term นะนอกเหนือจากสัญญาณ bearish divergence ที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับใน time frame 1ชั่วโมงนะผมก็ได้บอกไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับว่า Bitcoin เนี่ยผมไม่ชอบแท่งเทียนแท่งเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานก่อนนะก็คือเป็นแท่ง doji นั่นเองนะครับแท่ง doji เนี่ยก็เป็นเหมือนแท่งกลับตัวนั่นเองนะครับพอเกิดขึ้นนะโซนสำคัญ ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเทรนด์ได้นะครับก็เห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอราคา Bitcoin เกิดแท่ง doji เกิดขึ้นราคาก็ drop ตัวลงเลยนะครับแล้วก็ เป็นการ confirm สัญญาณ bearish divergence ใน time frame 1ชั่วโมงด้วยนั่นเองนะครับผมก็มองว่าในฝั่งของเทคนิคเนี่ยก็มี 2 ปัจจัยนั่นเองครับ ก็คือแท่ง doji ใน time frame daily และก็สัญญาณการอ่อนแรงจาก bearish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมง ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ Bitcoin drop ตัวลงในวันนี้นะครับในฝั่งของข่าวก็อาจจะมาจากในเรื่องภาษีการค้าระหว่างสหรัฐและจีนนะครับและก็ในเรื่องของเหล่าสถาบัน ETF เนี่ยนะครับมีแรงซื้อที่ลดลงด้วยนะครับก็เป็นปัจจัยทั้งหมดที่ผมว่า Bitcoin drop ตัวลงมานะครับแล้วเพื่อนๆคงจะตั้งคำถามว่าแล้วยังไงต่อล่ะครับแอดทิศทางต่อจากนี้เนี่ยแอดมองยังไงนะครับซึ่งผมก็มองว่าตรงนี้ในโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแรงแล้วนะถ้าเราดูใน time frame daily เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า MACD เนี่ยครับมีการอ่อนตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็พอราคาขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถ break high ได้นี่ก็คือเป็นการทำ high ที่ต่ำลงชัดเจนแบบนี้นะครับผมก็จะตี trend line ไว้แบบนี้นะครับและแนวรับสำคัญก็อยู่ที่แสนเหรียญซึ่งเป็นจุดที่ผมโฟกัสฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับผมมองอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน ก็คือ 1 ในลูกศรสีเขียวคือ drop ตัวลงมาไม่หลุดแสนเหรียญมีแรงซื้อแล้วยังมองไปต่อนะครับรอเวลารอท่าทีของเฟดในการประกาศดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้า ในประเด็นที่ 2 คือผมมองโอกาสที่จะ drop ตัวลงสู่ประมาณช่วง 95,000 จนถึง 90,000 ดอลลาร์ซึ่งผมอยากให้เกิดเคสนี้นะเพราะว่า timing ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับการประกาศดอกเบี้ย และก็สถิติช่วง Q3 ที่เป็นสถิติที่แย่ที่สุดของ crypto ผมก็เลยมองว่าในช่วง Q3 เนี่ยเป็นช่วงที่ให้ crypto เนี่ย เกิดการพักฐานเกิดแรงสะสมอีกครั้งหนึ่งก่อน ค่อยไปต่อสวยๆในช่วงของ Q4 ตามสถิติ ผมก็มองว่าประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมและผมก็อยากให้เกิดพอสมควร แต่จะเกิดไหมเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองเป็น 2 เคสนี้ไปก่อน เคสที่จะร่วงหนักๆเนี่ยผมยังไม่มองแล้วกันนะครับ เพราะว่าโฟกัสเป็นจุดๆไป แล้วผมก็ทยอยอัปเดตเพื่อนๆให้ฟังอีกทีหนึ่งหากราคาในภาพย่อยเนี่ยพักตัวลงมาแล้วมีแรงซื้อนะครับ เกิดเป็นการยก low เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไหล่ซ้าย หัว อันนี้อาจจะเป็นไหล่ขวาของ QM pattern ในภาพย่อยก็ได้นะครับQM pattern ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเป็นชุดขวาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ชุดขวาตรงนี้ ฉะนั้นแล้วการย่อพักตัวของ Bitcoin นะครับตั้งแต่ 105,000 ดอลลาร์จนถึงประมาณช่วง 101,000 ดอลลาร์จะต้องมีสัญญาณการกลับตัวหรือมีแรงซื้อเท่านั้น ผมถึงจะมองว่า Bitcoin จะเป็นเพียงแค่การพักฐานเพื่อที่จะทำ high ฉะนั้นแล้ว Bitcoin จะไปต่อก็ต่อเมื่อนะครับจะต้องมีแรงซื้อตามเคสของลูกศรสีเขียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทยอยอัปเดตอีกทีหนึ่งผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีสัญญาณอะไรนะหรือสามารถติดตามอัปเดตแบบเรียลไทม์ได้ใน Discord นะครับ ในเคสที่ 2 ถ้า drop ตัวลงมาในโซนนี้แล้วเนี่ยดันเป็นแท่งที่มีแรงขายสีแดงๆแบบนี้ ผมก็จะมองเป็นเคสที่ Bitcoin เนี่ยจะพักตัวยาวนานเป็นหลักเดือนขึ้นไปนะครับก็จะมองเป็นเคสที่ 2 ตามลูกศรสีส้มตรงนี้นะครับก็จะมองว่ากว่า Bitcoin จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมองเป็นประมาณช่วงปลายปลาย Q3 เคสที่ 2 ก็จะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้จะมาบอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง ผมให้เพื่อนๆโฟกัสสิ่งที่ตลาดกำลังบอกเรา แล้วเราก็ action ตามนั้น ถ้าตลาดมีแรงซื้อ เราก็ค่อยเข้าเทรดเพิ่มเติมนะจุดนี้ ถ้าไม่มีเราก็แค่รอ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังคง wait and see อยู่นะครับ ในฝั่งของ spot เนี่ยผมเคลียร์ออเดอร์ออกมาทั้งหมดแล้ว ในฝั่งของ altcoin เช่นเดียวกัน ผมก็ได้บอกไปในคลิปล่าสุดเมื่อวานแล้วครับว่าผมเนี่ย ยังไม่ได้ช้อนเอาคอยและก็ไม่ใช่จุดช้อนของผมนะครับฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้ ประเด็นที่สำคัญต่อมาก็คือว่าสิ่งที่น่าจับตาก็คือว่าในฝั่งของภาพรวมของ crypto เนี่ยนะครับเราเห็นได้ชัดว่า ภาพรวมของ crypto เนี่ยครับมีการหลุด trend line ออกมาชุดหนึ่งแล้วนะครับแต่จู่ๆก็ดีดทะลุขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอบมองเป็น QM pattern เช่นกัน แต่เป็น QM pattern ในฝั่งของขาลงเนี่ยสินะครับจะเป็นแบบนี้เลยในฝั่งของภาพรวมนะเนื่องจากราคามีการหลุด demand zone ออกมาแล้วนะครับไส้เทียนแถวๆนี้ราคามีการหลุด confirm ชัดเจนก็คือชุดนี้ การดีดตัวขึ้นมาในชุดนี้ไม่สามารถเบรกผ่าน high ล่าสุดไปได้ มีโอกาสที่จะ confirm QM pattern เพื่อที่จะ drop ตัวลงต่อ และอาจทำให้ราคา Bitcoin drop ตัวลงสู่ 95,000 ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยได้ฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ 100,000 เหรียญของ Bitcoin ถ้าไม่มีแรงซื้อห้ามไล่ช้อนเด็ดขาดเรามาอัปเดตกันต่อในฝั่งของ altcoin เช่นเดียวกันนะครับใน part ของ Solana นะครับซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะในคลิปเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง Solana เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาแต่ว่าติดแนวต้านสำคัญนะครับและก็ high เนี่ยไม่สามารถเบรกไปได้ ก็จะเห็นว่าเป็น trend line ขาลงในชุดนี้นะครับผมก็จะมองว่าโอกาสของ Solana อาจจะมีการทำ low ใหม่ได้เลยนะครับอาจจะมีการลงมาทดสอบ demand zone ในภาพใหญ่สักประมาณ 130 ดอลลาร์แถวๆนี้นะผมก็จะมองเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับในการเข้าเทรดขยับมาต่อในฝั่งของ XRP นะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นการทำ high ที่ต่ำลงเช่นเดียวกันนะคล้ายคลึงกับ Solana เลยนะครับก็มองไปชุด sideway ชัดเจนนะครับซึ่ง XRP เนี่ยผมอาจจะวัดจาก low ล่าสุดชุดนี้ครับแล้วก็วัดมาที่ฟิโบนัชชีนะครับอาจจะเห็นได้ว่าอาจจะรอในการพักตัวลงมาสัก 0.786 ฟิโบนัชชีนะครับหรือประมาณ 1.84 ดอลลาร์ประมาณค่อยอาจจะโฟกัสในการเทรดเพิ่มเติมนะเนื่องจากเอาโมเมนตัมฝั่งขาลงเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นสำหรับ XRP นั่นเองครับ แล้วก็ MACD ใน Time Frame Daily เนี่ยอ่อนตัวลงต่ำกว่าศูนย์ด้วยนั่นเองครับเพื่อนๆครับผมสรุปสุดท้าย Bitcoin ทิ้งท้ายให้เพื่อนแล้วกันนะครับในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยผมก็จะมองว่านะครับเราโฟกัสเพียงแค่สัญญาณการกลับตัวในภาพ short term ไปก่อนนะครับก็คือ QM pattern ในภาพย่อย 4 ชั่วโมง ถ้าราคา drop ตัวลงมาตั้งแต่ 105,000 ดอลลาร์จนถึงประมาณ 101,000 ดอลลาร์มีแรงซื้อค่อยกดเทรด เพราะว่าถ้าไม่มีนะครับราคาจะหลุดแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาที่แสนเหรียญเป็นการไปหลุด trend line ขาขึ้นของ Bitcoin ด้วยนะครับในชุดนี้เห็นไหมครับแสนเหรียญเนี่ยปิดหลุดด้วยฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดการ drop ตัวลงอย่างรุนแรง และเกิดแรง panic sell เกิดขึ้นได้ทิ้งท้ายในฝั่งของทองคำในกันนะครับทองคำเนี่ยก็ยังคงวิ่งอยู่ในเทรนขาขึ้น ซึ่งผมมองเป็นการชุดสะสมพลังของ Triangle นะครับมีโอกาสมากๆครับที่ทองคำในภาพใหญ่เนี่ยอาจจะมีการเบรกสู่ 3,500 ดอลลาร์จนถึง 3,600 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับก็อาจจะใช้ในฝั่งของ low ล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นจุด cut เพื่อนๆลองไปวางแผนเพิ่มเติมในฝั่งของทองคำกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดต่างๆนะครับคลาสในการสอนเทรดการอัปเดตตลาดประจำสัปดาห์ผมจะอัปเดตใน Discord เท่านั้นนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แบบฟรีๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่หน้าจอหรือคลิกลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็กดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มเพื่อนๆกด Open Ticket เดี๋ยวจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาทางซ้ายมือเพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเอง และพิมพ์พูดคุยในแชทนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากเข้าห้อง forex หรือทองคำนะครับเพื่อนๆก็เพียงให้เพื่อนนะครับเทรดที่ XM ภายใต้ลิงก์ของผม และก็มีความลับที่หลายคนไม่ได้รู้นะครับ ก็คือการได้รับเงินคืนทุกๆ ไม้ที่เพื่อนๆเทรดหรือ Auto Rebate ได้เองครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ XM ภายใต้ลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ที่ Discord ด้านล่างเพื่อนๆเลื่อนลงมาได้เลยนะครับ และก็กดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มทองคำกด Open Ticket เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนครับสรุปคลิปนี้ผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยเดี๋ยวรอย่อพักตัว ซึ่งถ้าหลุด100,000 เหรียญเนี่ยอาจจะเกิดการร่วงรุนแรง และก็เกิดแรง Panic Sell ได้นะครับ ก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วโฟกัสเป็นแค่สัญญาณการกลับตัวเท่านั้นนะครับ ในฝั่งของหน้าเทรดผมอาจจะมองเป็นการเด้งเพื่อโฟกัสเทรดฝั่งขาลงไปก่อนนะครับตามโมเมนตัมที่เกิดขึ้น และก็การทำ high ที่ต่ำลงใน time frame daily นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่ก่อนมากับผมและฟังตรงนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ